มี ตะวันนะฮะเดินประคองมา
ตุลาการไม่เคยรักษาสัญญาของความเป็นคน
นี่จ้านี่จ้าเฮ้ยออกมาออกมาข้างนอก สถานที่ราชการ
ใครมัน ใครมันจุดควันวะ
มันควันมันเอง
หนอนบุ้งมาด้วยครับ
แสงแห่งความยุติธรรม
หนอนบุ้งหยกตะวัน
แสงแห่งความยุติธรรม
อันนาเฟิร์น
แสงแห่งความยุติธรรมแสงแห่งความยุติธรรม
นะครับ ดีด้วยครับ
แสงแห่งความยุติธรรมแสงแห่งความยุติธรรม
พี่พี่พี่เสียงเสียงเสียง
น้องยกสู้ๆลูก
ก็คือ เด็กที่เห็นความยุติธรรมไม่มีในประเทศนี้ เด็กเห็นว่าความยุติธรรมในประเทศนี้ไม่มี เด็กถึง
นักปฏิวัติเราไม่เคยกลัวตาย
ชีวิต เพื่อประชาสุขสมบูรณ์ จะเทิดทูนอุดมการณ์นิรันดร์ไป
ก็ ขอบคุณพี่ทุกคนขอบคุณมวลชนทุกคน ก็ที่หนูโดนจับและที่หนูโดนปล่อยเนี่ยมันก็ไม่ทันตั้งตัวเลย หนูก็ยืนยันที่จะปฏิเสธอำนาจ ปฏิเสธอำนาจศาลต่อไปเพราะศาลมันไม่เป็นธรรมจริงๆกับในกรณีคดีอาญามาตราหนึ่งสิบสองแล้วศาลเพิ่งมาคิดได้เหรอถึงปล่อยหนูในวันนี้อ่ะมันห้าสิบเอ็ดวันแล้วอ่ะ หนูเสียเวลาไปห้าสิบเอ็ดวันกับ สถานพินิจบ้านปานีอ่ะหนูสมควรโดนจับแบบนั้นไหมที่สน.พระราชวังการโดนจับของหนูมันทำร้ายร่างกายจิตใจแล้วก็มันละเมิดสิทธิมนุษยชนมาก แล้วก็หนูก็มาโดนตลบหมายจับจากสน.สำราญราษฎร์อีก หนูเอาอนาคตหนูเอาการศึกษาหนูไปยื่นให้เขาดูแต่เขาก็ยังออกหมายจับหนูแล้วศาลอ่ะคุณออกหมายจับเรา คุณได้ดูการศึกษาเราไหมที่ว่าเรายังศึกษาอยู่อ่ะคุณออกหมายจับโดยไม่คำนึงถึงการศึกษาเด็กเหรอแล้วคุณปล่อยให้เราปิดมาห้าสิบเอ็ดวันทั้งที่มันไม่ถูกต้องในการออกหมายจับตั้งแต่การจับกุมเราอ่ะแต่คุณเพิ่งมานึกขึ้นได้เหรอถึงมาปล่อยเราเอาตอนนี้อ่ะ ขอให้พี่ๆเสริมต่อค่ะ
สู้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 น้องโยก
วันนี้น้องหยกเป็นไงบ้าง
น้องโยกสู้สู้
ก็ไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะมันกระทันหันมากตอนโดนจับก็กระทันหันพอปล่อยก็กระทันหันค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกดี
ไม่ค่ะรู้สึก ตั้งคำถามกับศาลค่ะ คุณคิดอะไรอ่ะทำไมคุณเพิ่งมาปล่อยตัวเราในวันที่ห้าสิบเอ็ดแล้วอ่ะมันเกินเดือนแล้วอ่ะมันห้าสิบเอ็ดวันแล้วอ่ะที่คุณเพิ่งปล่อยตัวเราอ่ะ
แล้ววันนี้จะต้องออกไปไหนต่อไหมคะ
ก็คงต้องไปโรงพยาบาลค่ะเพราะว่ามันผดที่หลังผดที่ไหล่แล้วก็มันลามมาตรงหน้าอกอะค่ะ
คือคือตอนนี้เอ่อผลของการที่น้องอยู่บ้านปานี เอ่อเราเราไม่ทราบอะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องของเราถึง หลังอักเสบเป็นแบบนี้เอ่อเราติดต่อให้ทางบ้านปานีเนี่ยพาน้องไปหาหมอสิ่งที่เกิดขึ้นคือหมอโรงพยาบาลรัฐบาลบอกว่าแผลลักษณะนี้คือแผลที่ติดเชื้อแล้ว แล้วก็ แล้วก็ให้รอพบแพทย์เฉพาะทางในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ดูนะครับดู
ก็เนี่ยค่ะนี่คือตรงนี้จริงๆมันมีด้านหน้าด้วยแต่ว่าเราคงเปิดให้ดูไม่ได้ก็ให้พี่ๆจินตนาการเอาว่าด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วอาการอย่างอื่นเป็นไงอีกไหมคะ
มันทั้งแผ่นหลังเลยไหมครับ
ตอนนี้มีอาการอย่างอื่นไหมลูก
เป็นแผ่นหลังลูกอย่าเปิดแม่
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เป็นมากี่วันแล้วคะ
เป็นมาประมาณสองสัปดาห์แล้วอะค่ะมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นเดือนแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้มันหนัก
มีอาการยังไงคะนอกจากเป็นแผลแล้ว มีอาการแสบไหมหรือว่ายังไง
ตัวในร่างกาย
ในตัวในร่างกาย
นะครับลักษณะนะครับของน้องนะครับที่ โดน บ้านปานีแล้วก็ มีผื่นเต็มตัวเลยนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ
ให้น้องเข้าเข้าร่มก่อนไหม
มีเปิดเปิดไม่ได้ค่ะแต่ว่ามันมีเต็มทั่วไปหมดเลย
นะครับข้างหน้าก็เต็มผื่น
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
จากการติดเชื้อการติดเชื้อของบ้านปานีนะครับ
อ๋อคิดว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันกระทันหันกับเขามากแล้วก็ตอนแรกคือน้องก็เหมือนจะไม่ค่อยมีแรงจะเดินนะคะเพราะว่ามันอาจทุกอย่างมันอาจจะ overwhelming มันช็อกไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตเราเราไปเรียนหนังสือเหมือนเดิม
เอ่อกับการเรียนหนูก็จะ
ย้ายก่อนไหมให้น้อง
ไม่ยอมเหมือนกันหนูก็จะ
ให้น้องเขาล่มก่อนดีกว่าไหม
จะพยายามติดตามต่อเรื่องการเรียนแต่ถ้ามันแต่ถ้าหนูเรียนไม่ได้จริงเพราะสุดท้ายคือศาลอ่ะ มันพรากอนาคตเด็กไปแล้วเว้ยคือมันขังเราห้าสิบเอ็ดวันอ่ะมันเกินไปไหมกับทำให้เราหมดสิทธิ์เรียนอ่ะ แล้วเราขอเลื่อนเขาแล้วอ่ะเราเอาอนาคตไปเดิมพันแล้วอ่ะ แต่เขายังออกหมายจับเราอ่ะ สุดท้ายมันก็ความผิดศาลแต่ว่าถึงปีนี้หนูจะไม่ได้เรียน แต่ว่าปีหน้าหนูก็จะ สอบเข้าม สี่ ใหม่ค่ะแล้วก็ หนูทราบจากพี่ทนายเมื่อวานที่มีเด็กสิบสี่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอีกหนูคิดว่าเนี่ยมันไม่ใช่หนูคนเดียวแล้วมันยังมีอีกหลายหลายคนมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะฉะนั้นแล้วคุณเห็นปัญหามาตราของมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือยังคะ
ลมมันไปนู่น
ใครรับผิดชอบได้บ้างคะ
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นคงเป็นศาลคงเป็นตำรวจ อืมแล้วก็คงเป็นกระบวนการยุติธรรมไทยที่ไม่ยุติธรรมแล้วก็ไม่มีความเป็นอิสระไม่มีความเป็นกลางที่ขังหนูมาตั้งห้าสิบเอ็ดวันแล้วแล้วก็ที่จับหนูมาโดยไม่ชอบธรรมที่ตลบหลังหนูโดยการออกหมายจับทั้งที่หนูไปขอเลื่อนค่ะ
หยกเป็นมากี่วันแล้วครับเม็ดที่ขึ้นเนี่ย
เป็นเดือนค่ะแต่เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆประมาณสองสัปดาห์
ก็คือพวกเราอะค่ะพี่ๆเพื่อนๆของหยกก็ไปเยี่ยมหยกกันอยู่แล้วเราก็จะคอยอัปเดตตลอดว่าผดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหมอเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นการติดเชื้อรุนแรงแล้วต้องรีบพาไปพบแพทย์เฉพาะทางโดยด่วนแต่ว่า เขาเขาเขาบ้านปานีเขาพูดกับหยกว่าถ้าต้องการพบหมอโดยเร็วที่สุดเนี่ยก็คงต้องจ่ายตังค์เองแล้วก็ไป เอาไปหากันเอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย แล้วคือน้องเราอยู่ในเนี้ยเราไม่ได้สามารถจะมารับน้องเราไปแล้วพาไปหาหมอได้เลยก็ ก็มันก็แสดงให้เห็นว่าสถานพินิจบ้านปานีไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กและเยาวชนเป็นอันดับหนึ่งอะค่ะ
หลังหลังจากนี้ที่แบบพาน้องออกมาแล้วเนี่ยจะพาน้องไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราทุกคนนะคะจะพาน้องไปพบแพทย์ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็
แจ้งได้ไหมคะว่าจะไปโรงพยาบาลไหนอันดับแรก
ก็ให้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะขอให้
มีอะไรเสริมไหมคะตะวัน
เออจริงๆอยาก recap เหตุการณ์ทั้งหมดอีกทีนึงค่ะก็คืออย่างที่ทุกคนทราบว่าตอนแรกอ่ะน้องก็คือทำเรื่องขอเลื่อนแล้วแต่กลายเป็นว่าทางสน.สำราญราษฎร์ก็ไปยื่นขอออกหมายจับศาลเยาวชนก็ให้ออกหมายจับน้องแล้วก็กลายเป็นว่าในวันที่น้องโดนขังเนี่ยศาลเนี่ยมีคำสั่งว่าน้องอาจเป็นภัยร้ายแรงเกรงว่าจะหลบหนีได้ก็เลยมีคำสั่งขังน้องไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่มีผู้ปกครองมาและศาลเพิ่งมาบอกทีหลังว่าน้องไม่มีผู้ปกครองแต่ท้ายที่สุดแล้วศาลก็มายอมรับว่าโอเคคนนั้นคนนี้เป็นผู้ปกครองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องแล้วอยู่ๆศาลก็ปล่อยตัวน้องวันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่านี่ไม่ใช่ความเมตตาจากศาลค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้น้องเปิดเทอมแล้วแล้วก็มาปล่อยน้องทีหลังแบบนี้ ตั้งห้าสิบกว่าวันนี่คือสิ่งที่คุณทำกับเยาวชนคนหนึ่งนี่คืออนาคตของเด็กอนาคตของเด็กไม่ใช่สนามเด็กเล่นไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาโยนกันว่าเอ่อเด็กคนนี้ เอ่อโดนขังมาห้าสิบกว่าวันแล้วท้ายที่สุดแล้วคือเราไม่รู้ว่าอนาคตน้องอ่ะจะเป็นยังไงแล้วคุณทำกับอนาคตเด็กนี้ได้ยังไงอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นศาลเลยค่ะ
เขาให้เหตุผลอะไรคะในการปล่อยครั้งนี้
ก็เอ่อเหมือนตำรวจไปยื่นขอผัดฟ้องค่ะแล้วศาลก็ยกคำร้องโดยให้เหตุเอ่อเหมือนไม่มี ไม่มีหลักฐานชัดเจนจากที่
คือหนูขอยืนยันได้ว่าทางภาครัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐอะรู้ว่าหนูเรียนหนังสือ เพราะหนูโดนติดตามโดนเจ้าหน้าที่รัฐอะติดตามที่บ้านหนึ่งครั้ง และครั้งต่อมาเขาก็ไปที่บ้านหนูเป็นครั้งที่สองแล้วเขาไม่พบหนูเพราะว่าหนูไปโรงเรียนเขาก็ตามไปถึงที่โรงเรียน แต่ว่าหนูไม่ได้พบเขาเพราะว่าครูไม่ให้พบเนื่องจากหนูยังอายุ สิบสี่ เป็นเด็กอยู่ต้องมีผู้ปกครองด้วยเท่านั้นถึงจะพบได้ครูก็เลยไม่ให้เขาเข้าพบค่ะฉะนั้นแล้วทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐรู้รับรู้ค่ะว่าหนูเรียนหนังสือและกำลังเรียนหนังสือ
ขอบคุณครับ
คือวันนี้ค่ะคำปล่อยเอ่อคำสั่งที่ศาลปล่อยตัวเนี่ยศาลพูดว่าพิเคราะห์คำร้องและข้อเท็จจริงที่ได้จากการไต่สวนพนักงานสอบสวนแล้วเหตุอ้างตามคำร้องและพยานหลักฐานแนบท้ายคำร้องไม่สามารถแสดงประกอบจนเป็นที่พอใจแก่ศาลได้ว่ามีเหตุจำเป็นจึงไม่อนุญาตและยกคำร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปก็อยากจะตั้งคำถามกลับไปที่ศาลเหมือนกันว่าแล้วก่อนหน้านี้ที่สั่งขังน้องของเราเนี่ยเหตุจำเป็นของเขาคืออะไรเขาลงท้ายในท้ายคำสั่งตอนที่ขังหยกว่า เอ่อเพราะว่าหยกเนี่ยอาจจะมีพฤติการหลบหนี สองเพราะว่ามันเป็นคดีร้ายแรง เหมือนกับว่าหยกเนี่ยไปฆ่าใครตายมาก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เลยมีเหตุจำเป็นให้ต้องขังเด็กอายุสิบห้าพอมาวันนี้ศาลกลับคำพูด แล้วพูดว่าไม่มีเหตุจำเป็นอะไรต้องขังหยกเอาไว้ก็เลยปล่อยหยกออกมามันก็แสดงให้เห็นถึงความ ไม่ไม่เป็นหลัก ที่มันพึ่งพาได้ที่ประชาชนจะสามารถพึ่งพาวิจารณญาณของผู้พิพากษาได้ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะนะคะอืม
เอ่อตอนนี้น้องหยกยังมีคดีอื่นอยู่ไหมคะหรือว่าหมดแล้ว ยัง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 มีอ่าตัวหมายตัวอื่นอยู่ไหมคะนอกนอกจากหมายตัวนี้
ใช่ค่ะไม่ทราบค่ะ ก็
เรียบร้อย
มีมีคำถามอะไรอีกไหมคะถ้าไม่งั้นเราจะได้แบบพาน้องไปโรงพยาบาลค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน
จะตามข่าวอัปเดต อาการน้องได้จากไหนคะ
ก็อาจจะอัปเดตผ่านพวกเพื่อนๆหยกกลุ่มเพื่อนหยกติดตามได้ค่ะแล้วเราก็จะคอยอัปเดตกันอยู่เรื่อย
ๆครับผม ขอบคุณครับ
No
ๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่มาวันนี้
ส่งกำลังใจน้องหยกครับผู้ชมครับห้าสิบเอ็ดวันนี้ได้
ประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาราษฎร์จงเจริญ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยวพาน้องหยกไปหาหมอก่อนเดี๋ยวขออนุญาตถอยแล้วมาก่อนขอขอภาพนิ่งก่อน จากนีนาจงไม่ได้ จากนีนาจงไม่ได้ นกเข้าไปเลยจงไม่ได้ ยกเลิก
หนึ่งหนึ่งสอง
ยกเลิก
หนึ่งหนึ่งสอง
ยกเลิก
หนึ่งหนึ่งสอง พูดถึงไม่ได้ก็ไม่ต้องมี บ้านอับปี
ใจให้น้องหยกและก็น้องที่ออก
ก็นะฮะน้องหยกก็ออกมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับ ก็บอกว่าไม่ได้ทันตั้งตัว แล้วก็มีผลกระทบนะครับในเรื่องของร่างกายก็คือ ผื่นผดผื่นที่ผิวหนังนะคุณผู้ชมครับนี่ต้องไปหาหมอนะฮะน่าจะต้องไปรับประทานยาแล้วก็ต้องไปหา
หลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยน้องเองก็จะ เพื่อนก็จะพาไปเช็คร่างกายกันแล้วก็ไปที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวโชว์อันนี้ให้ดูอีกสักรอบได้ไหมคะ
ขอขอขอ
ทุกข์ใจกับเรื่องนี้มากมันรับไม่ได้เลย
มาเดี๋ยวพี่พี่
มันอาจจะเกิดจากภูมิคุ้มกันน้องด้วยที่ตกแล้วก็น้ำที่สกปรกอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานหลายๆอย่างทุกอย่าง
มีอาการคันหรือเปล่าครับ
มีค่ะมีคันแสบแล้วก็มีหนองติดเชื้อร่วมด้วย
ตอนที่เป็น
เจ้าหน้าที่ทราบดี
เขาว่าไงอ่ะ
โทษครับ
เขาเขาก็บอกว่าแบบมันขั้นตอนอะไรทุกอย่างของทาง
เป็นทั้งแผ่นหลังเลยเหรอคะ
ทั้งแผ่นหลังแล้วก็ด้านหน้าด้วย
เหมือนน้องเหมือนจะว่ามันจะเป็นสีออกเหลืองๆติดเชื้อนิดนึงเนาะ น่าจะติดเชื้อนะคะทุกคนเพราะว่ามี มันเป็นเหมือนเป็นหนองแล้วอ่ะ
แล้วก็ด้านหน้าตรงหน้าอก
อันนี้ได้ทาอะไรไหมคะ มีอะไรให้ทาไหมมียาทาให้ไหม
เขามีเป็นยาทาที่เป็น
อ๋อเขาเอาคาลาไมน์
ครีมแล้วก็ที่ไปหาหมอเนี่ยเขาให้คาลาไมน์มาสองขวด
คือแผลอักเสบหนักขนาดนี้แต่เขาให้ทาคาลาไมน์ เออมันแย่
คืออย่างนี้เดอร์เดอร์โมเวทเอาไม่อยู่แล้ว
ขอเขาร่มนิดนึงค่ะปลาไอ้ตัวเล็กเขา
ให้น้องเขาร่มอ่ะมันขึ้นเป็นตุ่มหนองตุ่มหัวแดงนะครับแก้คันฆ่าเชื้อราเดอร์โมเวทก็เอาไม่อยู่แล้วครับ
ก็เป็น ที่กรงขังเรานั่นแหละค่ะ
ยกยก มาถ่ายกับลุงคิตตี้รูปนะลูก
เดี๋ยว
มาเด้
ลายเป็นตุ๊กแกอย่างนี้ครับไม่รู้กี่วันจะหายอะครับกว่าผดจะยุบอะครับ
มันไม่ใช่ผดธรรมดาแล้วนะเม็ดใหญ่
โอ้ยมันเป็นมันอักเสบแล้ว มันเป็นอักเสบ
ใหญ่ขนาดนั้น
โอ้เห็นผลแล้วน่ากลัวเลยครับ
แสบถ้าโดนเหงื่อ
ต้องทั้งกินทั้งทามันถึงจะยุบไว
มันแสบอย่างเหงื่อ
อืมเห็นแล้วสยองเลยจริงๆอะขึ้นแค่ไม่กี่เมตรเขาก็ต้องรีบส่งหมอฉุกเฉินโดยด่วนแล้ว
เฮ้ยผมเคยเป็นนะ
อืม
ตอนตอนนั้นผมอาบไปอาบน้ำเล่นทะเลยังเป็นเลย
ครับ
แม่งโหดเลย
โอ้ถ้าถ้าแพ้หนักขนาดนี้แล้ว ยังปล่อยเอาไว้นี่โอ้โห มันเห่อทั้งแผ่นน่ะ
แต่น่ากลัว แม่ง
ยกขึ้นรถแล้วครับ
ขึ้นรถยืนรถแล้วค่ะ รถ ยังยังไม่บอก อะไรนะคะ ไม่คะ รถพวกหนูนี่แหละค่ะ
ฮะเมื่อกี้ไลฟ์ๆอยู่มีตัวหนึ่งพูดข้างๆว่าเรียบร้อยลุงดอนสวนเลยครับว่าโนเว นะไม่รู้เรื่องอะฮะแต่พูดมาก็สวนแม่งเลยไม่เอาไว้อะฮะ นี่ครับยกไป รถของตะวันนะครับ
ท่าน้ำนนท์ของคุณพิธา
บ๊ายบาย
ได้เดินทางไปนะครับขออนุญาตส่งน้องๆแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้